สวัสดีครับ ร้าน beenas dot net นะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะมาคุยต่อเนื่องจากคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ที่คุยในเรื่องของตัวเอา nas มาดูหนังนะครับเเป็น entertainment ดูหนังนะครับ ทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือว่าเข้าใจละว่า nas เอาไปเนี่ยเรามันจะต้องไปใช้งานอย่างไรนะครับ ก็คือพวก เอช ดี Player Apple ที วี หรือจะลง Infuse อะไรเงี้ย Kodi อะไรพวกเนี้ยผมก็อธิบายไปคลิปคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ทีนี้เนี่ย คำถามต่อมาก็คือว่า ลูกค้าเนี่ย จะถามว่าผมควรจะซื้อรุ่นไหนดี โดยที่มีความต้องการ ไม่เหมือนกันนะครับ บางเจ้าก็บอกว่าผมจะดูหนังแค่ Full เอช ดี ไอ้พวกหนังความละเอียดไม่มากก็อะไรนะ พวก mini quality mini เอช คิว อ่ะที่เป็นไฟล์ประมาณสัก สามถึงสี่ กิกนะครับต่อไฟล์ แล้วก็บางคนก็บอกว่าผมจะดูแบบไฟล์ สิบห้า กิก บางคนก็จะดูไฟล์แบบ หกสิบ กิกเลยนะครับ Full Rip เลย ผมควรจะไป nas ตัวไหนดีอย่างเงี้ยครับเอาเป็นว่า solution แรกก่อน solution แรกก่อนก็คือคุณมี nas คุณใช้งานกับเนี่ยครับ เอช ดี Player ตัวนี้จะเป็นวิธี solution ที่ nas รับภาระน้อยที่สุดนะครับ nas รับภาระน้อยที่สุดหมายความว่าอะไรหมายความว่าภาระของ nas เนี่ยจะเพียงแค่ส่งข้อมูลไปให้ทันกับไอ้ เอช ดี Player เท่านั้น เอช ดี Player ก็จะทำการอ่านไฟล์ เปิดไฟล์เล่นนู่นนี่นั่นเนี่ยก็เหมือน เอช ดี Player เป็นเหมือนคอมเครื่องหนึ่งนะครับ ทีนี้โดยปกติอะครับสเปคของ nas ในแต่ละรุ่นนะครับจะไม่เหมือนกัน มันก็จะมีรุ่น J Series ก็คือรุ่นล่างสุดนะครับ พวก สองสองศูนย์ เจ สี่สองศูนย์ เจ อะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็จะมีรุ่น Value Series พวก สองหนึ่งแปด สองหนึ่งแปด Play นะครับ สี่หนึ่งแปด นะครับ ตอนนี้ Plus นะครับ ก็จะเป็น Plus ก็เป็น เก้า เก้าหนึ่งแปด Plus นะครับ แล้วก็ สองหนึ่งแปด Plus เจ็ดหนึ่งแปด Plus โอ้โห มันรุ่นมันมากมายนะครับ หกเจ็ด รุ่นจะไปทางไหนดีนะครับ ประเด็นแรกก่อน ถ้าจำนวนจอในการที่ดูของคุณนะครับ มันไม่มากนะครับ คุณอาจจะใช้รุ่น J ก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าสเปคมันก็มันก็เลเวลล่างนะครับ ทีนี้ถ้าคุณใช้จอสมมติคุณมีงบประมาณอยู่แค่ตัว J นะครับ ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท หกพัน สองหนึ่งสอง สองสองศูนย์ เจ กับ เอช ดี Player คู่หนึ่งจบไหม ก็จบ พอได้ครับ ดูได้ แต่ถ้าคุณบอกว่าเอ้ย สองสองศูนย์ เจ แล้วคุณผมจะไปใช้มือถือด้วยลงแอป Infuse เพื่อจะดูหนังแบบนอนดูอยู่ในห้องแล้วก็ไม่ต้องการดู เอช ดี Player เนี่ยได้ไหมผมว่าไม่ได้ ซี พี ยู มันไม่มันมันมันไม่ทันนะครับ แล้วก็ถ้าผมซื้อ สองสองศูนย์ เจ ไปแล้วผมจะมีต่อ ดู สอง จอ สอง ห้องห้องผมห้องลูกอะไรเงี้ย ก็คิดว่าคงไม่พอครับ assume เดียวกับ ตัว สี่สองศูนย์ เจ นะครับ ก็คิดว่าคงไม่พอเหมือนกัน คือถ้าตัว J เนี่ยคุณดูแค่จอเดียวนะครับ ดูผ่าน เอช ดี Player จบ ขยับขึ้นมานะครับ เป็น สองหนึ่งแปด กับ สองหนึ่งแปด Play ส่วนใหญ่ก็จะดูกันแค่ สอง รุ่นนี้ สองหนึ่งสองแปด Play ผมให้ สอง จอครับผมให้สองจอ คือ ถ้าคุณบอกว่าไอ้จอจำนวนจอคุณมาจากไหนเนี่ย ไม่มีครับไม่มีตัวเลขไม่มีเอกสารอะไร แต่ว่าเอาประสบการณ์ที่ลองขายให้ลูกค้าแล้วก็ตัวเองใช้เองด้วยเนี่ยพบแล้วว่า แต่ละซีรีส์เนี่ยมันจะมีประมาณนี้ ไม่ได้มีใครเขียนนะครับ ไม่มีใครเขียนแน่นอน ตัวรุ่น value เนี่ยจะได้ประมาณสักสองจอนะครับถ้าถามว่ากลับที่ J นิดนึง ถ้าถามว่าดู Full High Def พวก Full Rip นะครับ ไฟล์ หกสิบ กิกไหวไหม พอไหวครับ แต่ แต่ตัว NAS เนี่ยก็ปริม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 ถ้าเป็น ซี พี ยู เนี่ยก็น่าจะประมาณ หกสิบเจ็ดสิบอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีองค์ประกอบอื่นตอนที่คุณตัดสินใจซื้อ NAS อีกนะครับ ส่วนมาเป็นรุ่น Plus รุ่น Plus เนี่ยผมค่อนข้างหายห่วง คือถ้าคุณใช้พวก สองหนึ่งแปด plus นะครับ เจ็ดหนึ่งแปด นะครับ แล้ว เก้าหนึ่งแปด เจ็ดหนึ่งแปด กับ เก้าหนึ่งแปด อาจจะใช้ ซี พี ยู เบอร์เดียวกัน แรมไม่ค่อยมีผลอะไรกับดูหนังนะครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีผล ทีนี้ สองหนึ่งแปด กับ เจ็ดหนึ่งแปด อ่ะ สองหนึ่งแปด ผมให้ สอง จอลื่นๆเลยนะครับ แล้วก็ เจ็ดหนึ่งแปด ก็ลื่นๆลื่นลื่นกว่าแน่นอนนะครับ เก้าหนึ่งแปด ก็เท่าๆกันนะครับ ทีนี้รุ่น Value Series ก็อาจจะดูได้มากขึ้นนะครับ สอง จอ สาม จอ สี่ จอ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ทีนี้ ต่อมาโอเค ถ้าบ้านผมไม่ได้ไม่ได้ดูหนังจอเยอะขนาดนั้น ไม่ได้ดูถึงสี่ห้อง ไม่ได้ดูจออะไร ไม่ได้ดู device อะไรเยอะขนาดนั้น ผมควรจะเลือกรุ่นไหนดี ผมควรจะไปถ้าคุณมีงบ แต่คุณซื้อรุ่นถูกไปเลยดีไหมตัว J จบไหม ก็บอกว่าไม่จบครับ เพราะว่าถ้าคุณมีความต้องการอย่างอื่นขึ้น เช่นคุณคุณไม่ได้ซื้อ NAS มาเพื่อดูหนังอย่างเดียวใช่ไหมครับ คุณอาจจะซื้อ NAS มาเพื่อ backup ข้อมูล backup รูปภาพในมือถือนะครับที่คุณมีทั้งหมด สามพัน สี่พัน รูป มีมือถือของแฟนนะครับของ ของญาติญาติอะไรอีกจะแบบมา backup นะครับ แล้วก็จะทำการ sync Data ไปที่ Dropbox อะไร Google Drive อะไรเงี้ยไม่จบ คือถ้าคุณซื้อตัว J นะ ผม ให้เลยว่าคุณซื้อมาเพื่อมาเป็นฮาร์ดดิสก์เชื่อมต่อกับ เอช ดี Player ถ้าคุณมีโจทย์อยู่แค่นี้ โอเค ไปเลยครับ แต่ถ้าคุณจะไปใช้อย่างอื่นแล้วมันแล้วคุณจะมางองแงว่ามันช้าจังทำไมมันทำไม่ได้ ทำไมมันแบบโอ้โหกว่าจะกดคลิกแล้วมันจะช้า sync ข้อมูลแล้วมันทำงานนานมากอะไรเงี้ยนี่ก็ต้องเข้าใจมัน นี่ก็เลยแนะนำส่วนรุ่น Value เนี่ยจะเป็นรุ่นตรงกลางนะครับ ถ้าคุณพอมีงบคุณจะดันไปได้ก็ก็โอเค แต่ถ้าเป็นผมผมจะเลือกสุดเลยก็คือคุณไปรุ่น plus เลย คุณจะไม่มีคำถามอะไรกับมันอีกนะครับในการจ่ายสตางค์ไป เพราะว่ารุ่น value นะครับมันจะอยู่ประมาณ แปดพัน ปลายปลาย แปดพัน แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ หรือว่าประมาณ เก้าพัน แต่ว่าถ้าคุณจะขยับงบขึ้นไปใช้พวก สองหนึ่งแปด plus นะครับ ซึ่งในอนาคตอาจจะมี สองสองศูนย์ plus ละ คุณจะขยับคุณจะเพิ่มเงินไปอีกประมาณสัก สองถึงสามพัน บาทนะครับ ก็คุณจะได้ ซี พี ยู ที่แรงขึ้นเดิมเนี่ยถ้าเป็นรุ่น value นะครับ พวก สองหนึ่งแปด เนี่ยมันจะใช้ ซี พี ยู ตระกูล ARM นะครับ เป็น Realtek แต่ถ้าคุณใช้ตัว Plus Series เนี่ยคุณจะใช้ ซี พี ยู ที่เป็น Intel Celeron นะครับ ถ้า สองหนึ่งแปด ก็จะเป็น Dual Core นะครับ ส่วนถ้าเป็น เจ็ดหนึ่งแปด ก็จะเป็น Quad Core นะครับ แล้วก็ upgrade RAM ได้อีกนะครับ ซึ่ง เออมันก็จะจบกว่านะครับบางคนซื้อเก้าซื้อเจ็ดหนึ่งแปดหรือซื้อเก้าหนึ่งแปดไปลงทุนปึ้งนะครับ ก็ นะทำทั้ง backup รูปนะครับ Moment แอปชื่อ Moment นะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยมาคุยกันทีหลังแล้วก็โหลด bit นะครับ backup จาก Dropbox นะครับทำ file sharing นะครับทำกล้องวงจรปิดบันทึกกล้องวงจรปิดเนี่ยครบเลย จบสุดท้าย สุดท้ายเมื่อคุณเลือกไอตัวตระกูลของตัว NAS ได้แล้วนะครับจะเลือก J จะเลือก Value หรือจะเลือก Plus นะครับสุดท้ายจะมาจบที่ตรงนี้ว่าผมควรเลือกกี่ bay นะครับดูอย่างนี้ครับถ้าคุณซื้อ NAS มาเพื่อ ทำงานหลากหลายนะครับการที่คุณมีจำนวน bay มากกว่าจำนวนมากๆก็ถือว่าดีอย่างเช่นอย่างผมดีไซน์ให้ก็คือเก้าหนึ่งแปดเนี่ย สองลูกแรกคุณเอาไปเก็บข้อมูลสำคัญพวกรูปภาพส่วนตัวนะครับคือหายไม่ได้คือก็คือเก็บเป็น RAID หนึ่งไว้ก็คือ backup เป็น mirror ไว้ส่วนช่องที่สามที่สี่คุณอาจจะไปทำเป็น RAID ที่ชื่อว่า JBOD นะครับหรือ RAID ศูนย์ก็ได้นะครับเอาไปทำเก็บหนังนะครับ คือหายได้เอาไปโหลดใหม่ได้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นทางเลือกคุณก็จะมีเยอะมากกว่านะครับ ก็มีเยอะมากกว่ากว่าที่คุณจะใช้รุ่นสอง bay เพราะสอง bay เนี่ยก็กลายเป็นว่าถ้าคุณจะมีงานส่วนมีงานด้วย งานสำคัญไฟล์ข้อมูลสำคัญด้วยแล้วก็จะโหลดหนังด้วยอย่างเงี้ย มันก็จะต้องมาแชร์พื้นที่กันอ่ะมันก็จะสิ้นเปลืองหมดเร็วนะครับบางทีหนังหกสิบกิกเนี่ยจะมาเขียน RAID หนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ประโยชน์นะครับมันก็ไม่ประโยชน์แต่บางคนอาจจะซื้อสอง bay มาแล้วก็เพื่อมาเก็บหนังอย่างเดียวก็ก็ก็ถือว่าโอเคก็แล้วแต่ความชอบนะครับเพราะฉะนั้น ผมเล่าให้ฟังก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วว่าที่กำลังดูคลิปอยู่น่าจะไป way ไหนนะครับว่าจะไป way สอง bay นะครับรุ่น value พอไหมหรือรุ่น J หรือจะมาจัดให้มันจบเลยก็คือรุ่น plus นะครับก็แล้วแต่นะครับดูงบประมาณดูก็ความต้องการในการใช้งานด้วยนะครับก็ขอฝากคลิปของ beenas ไว้ด้วยนะครับถ้าสนใจนะครับก็ add ไลน์ครับ ไลน์ at s i beenas แล้วก็ส่วนอีเมลก็ sale นะครับแล้วก็ at beenas dot net นะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ